สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox Map Ninja Tycoon กันอีกครั้งนะครับผม ตามชื่อคลิปเลยครับผมวันนี้ผมจะมาทำการปราบบอสด้วย skill สายฟรีนั่นเอง เริ่มต้นมาครับผมอันดับแรกเราก็ต้องทำการไปซื้อ skill ก่อนเลยครับผม skill ที่จำเป็นสำหรับสายฟรีนะครับผมอันแรกผมจะเอาเป็นซูซาโนะโอกระดูกนะครับผม 12,000เอาไว้ป้องกันนั่นเองเราจะได้ไม่ตายแล้วก็
Okay.
skill นี้นะครับผมเหมือนเดิม skill หยดน้ำแข็งผมขอเอาเป็นตัวนี้ด้วยละกันครับผมนี่ยิงแบบกระสุนช็อตกิ้วๆแล้วก็นี่เลย skill ปลาครับผม แรงมากประมาณนี้แล้วกันครับผมประมาณ4 skill เนาะแล้วบอสที่เราจะกำราบวันนี้ก็คือเป็นบอสทุกตัวเลยนะครับผมน่าใช้คำว่าน่าจะทุกตัวเลยแหละนะเราจะเริ่มไปตั้งแต่ตัวที่ง่ายที่สุดนะครับผมนั่นคือบอสโอโรจิมารุนั่นเองระดับ easy ดูดิแป๊บเดียวตายเลย
Okay.
โดนฝนน้ำแข็งเข้าไป นี่โอ้โห เราไปต่อกันที่ตัวต่อไปเลยนะครับผม อ้อ ลืมไปครับผมนะตัวโอโรจิมารุไม่ใช่ระดับ แรกนะครับผมแต่ระดับแรกเป็นตัวนี้ต่างหากแล้วเนี่ยระดับ noob โอเคเอาไปต่อตัวนี้เลยแล้วกันครับผมระดับ noob นี่ noob ก็ noob สมชื่อครับผมนี่โดนไปก็ตายแล้วแป๊บเดียว จริงเราเอา skill อื่นก็ได้นะครับผมแต่ผมจะใช้ไอ้นี่เป็นหลักแล้วกัน นี่เป็นไง แค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย โดนฝนเข้าไปฝนน้ำแข็ง เอาฉลามไปสักหน่อยไหม โอ้ ตายดิ เรียบร้อย ต่อมาเลยแล้วกันนะครับผมนะระดับที่ เก่งขึ้นมาอีก สักเล็กน้อยนะครับผมนั่นคือบอสเพนนั่นเองบอสตัวนี้นี่มี skill วงกว้างที่น่ากลัวนะครับผมเราจะใช้ skill นี้แล้วกันอุ้ยนี่ skill ผลักมันแรงนะครับผม เราใช้เป็น skill ปลาแล้วกันปลาฉลามไป แล้วก็ตามด้วย skill ยิงไฟฟ้า โอ้มัน <laughs> เอาไม่โอ้โหใช้ระยะที่มันไอ้นั่นเกินไปครับผม หยุดด้วย skill ปลาแล้วก็ตามด้วย skill ไฟฟ้า อะไรเนี่ยทำไมยิงขึ้นบนฟ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องยิงแบบนี้ซะละ นี่เล่นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ยิงมันไว้ปุ๊บตายครับผมบางคนอาจจะมองไม่ทันนะใช้ปลาไปแล้วก็ตามด้วยไฟฟ้า
Okay.
เกือบตาย เราสามารถใช้น้ำแข็งด้วยก็ได้ครับผม นี่ตายเหมือนกันน้ำแข็งก็ตายเหมือนกันครับทุกคนไปต่อแล้วครับผมด้วยความรวดเร็วนะครับผมระดับยากก็คือ โอบิโตะ นะเฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ย บอสหายตัว บอสหายตัวไปไหนแล้วโอ้นี่ไงมาแล้ว เราก็จะใช้อันนี้เรื่อยๆเลยก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยแต่เราใช้ ซูซานโอกระดูกไปด้วยนะครับผมป้องกันตาย เราสามารถทำแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมหรือถ้าใครอยากจะ เฟี้ยวกว่านี้ก็ลองใช้นี่ครับผมนี่ เสกปลาแล้วก็ยิง ตายเหมือนกันเอ้ยยังไม่ตายหรอซ้ำด้วย น้ำแข็ง หล่นใส่หัว เอา skill หาย โอเค ตายด้วยท่าปลาฉลาม ต่อมาก็จะเป็นบอส ระดับ very hard นะครับผมนะบอสมาดาระนั่นเอง ก็เหมือนเดิมครับผม เราจะใช้ ไอ้นี่ก็ได้เนี่ยฝนน้ำแข็งเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมนะเราก็แค่หลบโดดหลบเรื่อยๆโดดหลบเรื่อยๆ แต่ก็ระวังอย่าโดนบอสตีนะครับผมถ้าบอสตีคือเราตายเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีพลังอะไรเลยไง เฮ้ยหลบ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 เฮ้ยเฮ้ยหลบนี้ต้องหาเรียบร้อยครับผมตายไปอีกแล้วไหนเราลองมาใช้ combo ปลาฉลามดูดิเป็นไง ยิง อุ้ยยากนะเนี่ยยากนะเนี่ย เราจะตายเองหรือเปล่า ยิง อู้เรียบร้อย <laughs> ตายเองเลยเป็นไงผมว่าบอสด่านนี้มันแคบเกินไปนะครับผมว่าเราใช้ท่าไอ้นี่แหละ ท่าซูซานโอกระดูกบวกกับนี่นะครับผม ถ้าฝนน้ำแข็งจะดีที่สุดสำหรับบอสตัวนี้นะ เรียบร้อยตายไปแล้วครับผม แล้วเราก็มาเจอกับบอส อีกตัวนะครับผมเป็นบอสระดับ ultimate นั่นเอง มาดูซิว่าผมจะจัดการยังไงเฮ้ยแต่มีคนมาตีไว้อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราฆ่าให้มันเกิดใหม่ก่อนเนาะ เป็นไงอุ้ย เอาใหม่เมื่อกี้ พลาดไปหน่อย
Nope.
อุ้ยอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับผมมาเข้ามาแล้วเราต้องรีบใช้ ซูซานโอกระดูกเลยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดน skill ตายแน่นอนเพราะว่าเรามันสายฟรีเนาะ ดูดิ ดูมี skill อะไรไล่คือเราห้าม ทันทีเลยนะครับผม มาเรามาลองสู้กับเลือดเต็มๆดู อย่าลืมกดซูซานโอกระดูกนะครับผม ไม่งั้นก็ออกห่างจากตัวบอสไว้เลย ห้ามเข้าใกล้เป็นเด็ดขาด เรียบร้อยครับผมตายเหมือนกันเนาะดูดิ ผมว่าถ้าใช้ฉลามนี้ไม่น่าจะรอดนะผมว่า skill แรงนะครับผมแต่ว่า เราจะตายเอง นี่ตายเหมือนกันครับผมนะ วิชาสายฟ้าของเราโอ้โหเสียเหมือนกันผมขอโอ้แล้วก็ต่อไปจะเป็นบอสน้ำตกนะครับผมบอสน้ำตกเนี่ย จะมีข้อดีเลยก็คือมันจะถ้าเราฆ่าบอสตายบอสจะ drop เรียวแน่นอนนะครับผมแล้วก็ drop เยอะด้วย นั่นแหละหลักๆคือ ที่เรามาหาเรียวกันเนี่ยเราต้องไปหากันที่บอสน้ำตกนะครับซึ่งบอสน้ำตกเนี่ยจะมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับผมมันจะสุ่มเป็นรอบๆนะครับผมจะมีเป็นบอส10หางที่จัดการง่ายหน่อยแล้วก็บอสที่จะเป็นจีเรนนะครับผมที่จะฆ่ายากมากเลยแหละอะผมว่ามากเลยแหละโอ้โหจีเรนนะครับผม รีบใช้ซูซานโอกระดูกเลย นี่ บอสตัวนี้คือเราห้ามเข้าใกล้ดูดีดูเลือด ห้ามเข้าใกล้เลยนะครับผมเราสามารถใช้น้ำแข็งเนี่ยแล้วก็ พุ่งผ่านตัวเข้าไปนะครับผมให้น้ำแข็งตกใส่ตัวเข้าไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ได้นะทุกคนเนี่ยอันนี้คือห้ามเข้าใกล้เลย นี่ขนาด ออกมาเยอะแล้วนะเนี่ย โอเคไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องพลังของสายฟรีแล้วใช่ไหมถ้างั้นผมขออนุญาตใช้พลังของสายฟรีนะครับผม นี่คือของตัวกระดาษนั่นเอง กดใช้ไป อ๋อผมลืมไปอีกอย่างนะครับผมถ้าเราจะกำจัดบอสจีเรนให้มันได้อย่างสบายมากกว่านี้นะครับผมสำหรับสายฟรี เราต้องมีอีก skill หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ skill นี่เลย skill แยกเงาพันร่างนะครับผมราคา 50,000 เลยเนาะแพงมากเลย แต่ skill เนี้ยจะเป็นประโยชน์มากครับผมมันจะลุมตีบอสแบบลุมอ่ะ มันจะช่วยได้มากเลยครับผม แล้ว combo ที่เราจะใช้กำจัดก็คือเราจะใช้ ซูซาโนโอกระดูกบวกด้วยแยกเงาพันร่างนะครับผมอ่ะดู แยกเงาพันร่างปุ๊บใช้นี่ร่างเงาของเราก็จะเป็นอมตะแล้วก็ตีได้แน่นอน เราแค่ทำไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ครับทำไปเรื่อยๆเนาะเราแค่อดทน และเราก็ไม่ตายด้วยเห็นไหมเนี่ยเราก็แบบให้ร่างเงาเรามันทำงานไป เอาละครับผมมาเฟส2แล้วเฟส2ก็ เรียบร้อยครับผม กว่าจะแปลงร่างเป็นเฟส2อีกดูดิเลือดมันกลับมาเต็มอีกละแต่มันเป็นร่าง2แล้วนะครับผมถ้าเราจัดการมันได้อีกรอบหนึ่งก็คือชนะแน่นอน มาดี สายฟรีก็มีหัวใจเว้ย มา ไม่เติมก็โหดได้ มานี่สิมานี่สิลูกพ่อ เข้ามาหาเข้ามา ฆ่ามันไอ้ร่างเงายืนนิ่งทำไมอะเอา โอ้ ไปร่างเงาแบบไม่มีเกราะโจมตีมันโจมตีมัน ทนไม่ไหวแล้วแปลงร่างตีมันอยู่ เอามัน เอาอะไรเนี่ยทำไมไปอันนั้นอะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้อ ไปลูกน้อง ลูกน้องทหารเงาทหารเงา จงตื่น คนละเรื่องละ โอ้ย โดนปลาฉลามกินไปดิไอ้น้อง โอ้ยตายตายแน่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  ตายนะเว้ย จริงๆมันก็น่าจะมีหลาย skill นั่นแหละที่เอาไว้กำจัดบอสนะครับผม อุ้ย เมื่อกี้ผมใช้สายฟ้าไปเกือบตายเลยบอสอุ้ย มาทีนี้แหละไม่รอดเจ้าหนูจะไม่รอดแล้วแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ตายไหมตายไหมยังไม่ตายถ้าตายเรียวจะตกละ เอาจะตายแล้วหนีดิจะตายแล้วหนีดิหนีไหมตายไปตายไป ตาย <laughs> เรียบร้อยครับผมทุกคน นี่ซิงโอ้โหดูอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรคืออะไรอะ ตีมาแทบตายอะ ตีมาแทบตายอะตีมาแทบตายอะ อะไรคือตีมาแทบตายแล้วจะมาแย่งอะ ก็ตายไปไอ้หนูอะไรคือตีมาแทบตายแล้วจะมาแย่งอะอ้าวไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยกันไปแล้วครับผมสำหรับบอสจิกันนะครับผม นะในแมปนี้เขาเรียกว่าจิกันนะครับผมชื่อจริงมันก็เรียกว่าจิเกนเนาะตอนนี้ก็คือเราต้องทำการรอบอสอีกตัวนึงครับผมเป็นตัวรองสุดท้ายนะครับผมมันเป็นบอสน้ำตกอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือบอส10หางนั่นเองบอส10หางเนี่ยจะกำจัดง่ายกว่าจิเกนหลายเท่าเลยครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหนเนาะ แต่ตอนนี้ระหว่างที่เรารอ10หางเราต้องไปคิดบัญชีแค้นกับคนที่มาลักลอบขโมยเรียวเรานั่นเองครับผมเราตีแทบตายเนาะมันต้องเจอคนอย่างผมใส่เต็มแล้วผมเปิดเบลออนมันเลยเปียง <laughs> ตายตายไม่เจอแฮะหรือว่าตัวนี้วะ ใช่ไหมทุกคน น่าใช่ ข้างในอ่ะต้องมีสักคนดิ นี่ไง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 ใช่แน่นอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เอเจจำไม่ได้ไอ ไฮด้าเนี่ย <laughs> ไอ้หนู เจ้าอยากตายเหรอได้ดิปิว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 นี่พลังสายฟรีก็ตีได้ไอ้น้อง โอ้วาร์ปเลยนะวาร์ปเลยเนาะ อันนั้นแน่ นั่นแน่ ผมไม่ค่อยได้ใช้พลังสายฟรีเท่าไหร่นะเลยแบบไม่ PVP ไม่คล่อง ถ้า PVP ของจริงผมต้องใช้แบบเต็มที่ของผมเนาะแต่นี่ไง ก็ฆ่าได้เหมือนกัน อะไรอะ ไปไหน ไปไหนยังไงยังไงโอ้มีโอบินมีพลังบินโอ้ แจ๋วแจ๋วเลยพลังบินจริงๆเราบินตามเลยก็ได้นะบินแล้วก็แบบบินดูดสลับอะทุกคนดูคนแอบบ้านให้ดีนะ วิธีกำราบคนแอบบ้าน อะโจ เด้งออกบ้านไปแล้วไปไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยตาย <laughs> นี่คือโทษฐานที่มาแย่งเดียวแล้วก็มาถึงคิวของ10หางกันแล้วนะครับผมทุกคน บอส10หางเนี่ยจะปราบง่ายกว่านะครับเราจะใช้แค่2 skill แล้วกันก็คือซูซาโนะโอกระดูกแล้วก็ skill น้ำแข็งนะครับ นะ นี่กดไปขึ้นหัวครับขึ้นหัวแล้วก็ไล่น้ำแข็งได้เลย ดูนะครับ นี่แต่ระวังเราตายเนาะ แต่อันนี้ผมเอาชัวร์นะครับผมไม่อยากตายอีก เรียบร้อยครับผม เห็นไหมสาเหตุที่ทำให้ตายไปก็เพราะว่าบอสมันมีขนาดใหญ่นะครับผมมันทำให้ skill น้ำแข็งของเราเนี่ยมันโดนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองและก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายนะครับผมว่าซึ่งเป็นบอสลับนั่นเอง นี่เลยครับผมทางเข้าเราจะโดดขึ้นมา หน้าผาฝั่งขวานะครับผมฝั่งขวาของทางน้ำตกเนาะ นี่มาตรงนี้ครับผมจะเจอประตูสีดำให้เราเข้าไปเลยครับ นี่เลย จากนั้นเราก็ทำการต่อสู้ได้เลยซึ่งบอสตัวนี้เหมือนจะถึกมากเลยนะครับผมนะผมบอกไปเลยถึกมาก แต่ก็ไม่เท่ากับ จิเกนมันอันนั้นมันถึกเกินไป นี่ปล่อยปลาฉลาม แต่ก็ ห้ามโดน skill ห้ามโดน skill ของบอสเป็นอันขาดนะครับผม skill นี้มันแรงมาก เฮ้ยแต่เหมือนจะตายแล้วนะแป๊บเดียวดูดิ ยิงยิงตายตาย ตายหรือยังยังไม่ตาย ใช้ท่าน้ำแข็งจัดการครับผม น้ำแข็งบวกฉลาม ตายหรือยังยัง เรียบร้อยครับผมซีมองเท่งนะครับผม และนี่ก็คือบอสลับนะครับผมนะแล้วก็เกิดไวมากด้วย แล้วเรามาลองดู damage นะผมดูแป๊บเดียว ตุ่มตาย โอ้โห ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการปราบบอสด้วยงบสายฟรีนั่นเองหากดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย